สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เขายังจำได้ค่ะ จำได้ดีมากๆด้วย และยังคิดถึงคุณมากๆด้วยค่ะ แต่เขาก็พยายามมากเลยนะคะ ที่จะไม่รู้สึก ไม่คิดถึงเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ แต่ก็ทำไม่ค่อยจะสำเร็จ เขามีคนอื่นเข้าหาเขาเยอะอยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้จริงจังกับใครเท่าไหร่นัก เขารู้สึกว่าคุยกับคุณมันเป็นอะไรที่ถูกคอ เข้าคู่กันได้ดีมากๆ เขายังสับสนกับความรู้สึกตัวเองที่มีให้ต่อคุณด้วยค่ะ เพราะบางวันก็เอาแต่คิดถึง บางวันก็ไม่ได้คิดถึง บางทีเขาก็คิดว่าตัวเองเป็นบ้าหรือเปล่า คิดถึงแบบบางทีก็ท้อแท้กับตัวเองนะคะ ช่วงนี้เขารู้สึกท้อแท้โหวงโหวง ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจจะทำนู่นทำนี่ซะเท่าไหร่ แต่ต่อให้เขาคิดถึงคุณยังไงนะคะ เขาก็พยายามไม่ให้คุณรู้เด็ดขาดเลยค่ะ จะเป็นจะตายคุณก็รู้ไม่ได้ว่าเขายังคิดถึงเรื่องราวของคุณกับเขา ถ้าถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมในช่วงนี้ ก็ตอบเลยว่าไม่นะคะ แต่ในอนาคตที่นานกว่านี้หน่อย ก็อาจจะมีการติดต่อกลับมาในบางคู่เท่านั้นค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เขาจำได้ค่ะ เขาจำเรื่องราวของคุณกับเขาเป็นช่วงเวลาดีๆในชีวิตของเขา เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ บางครั้งเขาก็รู้สึกสับสนกับตัวเองนะคะ แต่เขายังพยายามใช้สมองมากกว่าอารมณ์ ไม่พยายามที่จะคิดถึงคุณมากเกินไป ความรู้สึกดีๆ หรือความคิดถึงที่เขามีให้กับคุณ คุณไม่มีทางที่จะได้รับรู้จากปากของเขาเป็นอันขาด ในปัจจุบันเขามีปัญหารายล้อมเยอะมาก เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องราวของคุณและเขามากเท่าไหร่นัก เขาไม่มีเกณฑ์ที่จะทักมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ หรือไม่ในช่วงอนาคตก็จะไม่ได้มีเกณฑ์ทักมาเหมือนกันค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ